การเงินของคุณในเดือนพฤศจิกายนให้เลือกไพ่มา1ใบนะคะ
เขาก็รัก เธอเข้า จะ รัก
การเงินของคุณนะคะสำหรับไพ่ใบที่1การเงินนิ่งๆนะคะไม่ค่อยมีรายได้อะไรขยับเพิ่มมากนะไม่ได้ค่อยต่อยอดการเงินของตัวเองมากเท่าไหร่นะคะ ไพ่ใบที่2การเงินยังดูผิดหวังอยู่นะยังลุ่มๆดอนๆยังไม่ค่อยดียังไม่ค่อยเด่น นะคะขอให้สู้ๆนะคะ ส่วนไพ่ใบที่3นะคะมีท้อบ้างมีเหนื่อยบ้างนะคะ อยู่ที่ตัวเราเองแล้วก็พยายามนะคะให้กำลังใจตัวเองนะคะปัดเป่านะคะจิตใจตัวเองให้กลับมาสู้นะคะ ส่วนไพ่ใบที่4ความเข้มแข็งหนักแน่นนะคะผู้ใหญ่หนุนหลังนะ หรือนอกจากที่คุณไม่พึ่งพาใครแล้วแต่ก็ยังมีคนมาพึ่งพาเรื่องการเงินของคุณก็ได้การเงินมาจากภาพลักษณ์และชื่อเสียงของตัวเองนะคะ สู้ๆค่ะ
ได้แล้ว